นี่ครับ จากวันนั้นครับ มาถึงวันนี้ เกือบจะ1 เดือนแล้วนะฮะที่แอดนิรนาม บุรุษที่เดินออกมาจากเรือนจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมเดินมาพอดีเห็นนั่งทำงานกำลังตัดหญ้าทำสวน ของดีจริงๆครับ นะครับ จากที่ให้โอกาสนะครับให้งาน ให้ชีวิตใหม่ของแอดนะครับ แอดก็ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังนะครับ ขยันมากนะครับ แอดไปไหนทักทายพี่น้องเขาในแอด
ครับ สวัสดีครับ
ครับแอด
สบายดีครับผม
15 โลนะครับ
ครับ
ครับ
ทำงานครับ
ทำงานนะครับ นี่แหละครับคือการให้โอกาสคนนะครับ คน นะครับอยู่ที่การให้โอกาสให้กำลังใจให้น้ำใจ นะครับ ผมให้น้ำใจเขาผมแบ่งปันเขา ผมมีน้ำใจต่อเขา เขาก็อยู่กับผมแบบ ที่มีชีวิตที่อยู่ร่วมกันได้แบบมีปกติสุขนะครับ ครับ มีอีกหลายๆชีวิตครับ ที่เพิ่งพอออกมาจากเรือนจำออกมาจากคุกนะครับสำคัญอยู่ที่การสังคมให้โอกาสนะฮะ นี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างของ ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ได้เดินทางออกมาจากเรือนจำกลางของจังหวัดอุบลราชธานี วันนั้นเดินเท้าเปล่ามา60 กิโลเมตรนะครับมาถึงทุ่งนาผม จากวันนั้นจนวันนี้เขาก็ยังอยู่กับผมตั้งใจทำงาน อย่างดีเลยนะฮะ นะครับต้องขอชื่นชม นะครับ นี่ผมเดินมานะครับ มาเห็นนั่งทำงานอยู่ก็เลยถือโอกาส ถ่ายคลิปและชื่นชมและให้กำลังใจนะครับ มองเห็นภาพสมัยตอนที่ผมเรียนโรงเรียนตำรวจเลยนะครับบรรยากาศของถือกรรไกรตัดหญ้านั่งตัดหญ้าทำสวน คล้ายๆกันนะครับ เขาก็ถูกฝึกฝนมาให้เป็นผู้มีระเบียบวินัยนะฮะ นะครับพอออกมาสู่โลกภายนอกก็ได้กำลังใจที่ดีได้โอกาสที่ดีจากจอนนี่มือปราบ นะครับ ก็ ส่งเสริมกันวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับผมเขาก็ได้ สิ่งดีๆการ กำลังใจให้กันดีๆคำแนะนำดีๆวิธีการคิดดีๆนะครับ สวัสดีครับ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 เชิญครับยินดีต้อนรับ ครับ มา บอไอ้ถ่ายคลิปน้องละถ่ายคลิปเล่นกับไอ้แอดนี่แอด15 โลคน
ครับคุณพี่
ครับขอบคุณหลายเด้อครับไอ้ขอบคุณหลายๆครับเป็นกำลังใจให้แน่น้องครับผม วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็แน่นเหมือนเดิมครับวันธรรมดานะฮะ นักท่องเที่ยวก็หนาตานะฮะ ครับ กำลังใจที่มีให้กันนะฮะ มีโอกาสก็ผ่านมานะครับทักทายแอด15 โลได้นะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ แอดมีหยังอยากแนะนำน้องๆที่กำลังหลงผิดแน่บ่
ก็
แนะนำแน่
ขอให้ทุกคนทำความดีแล้วก็อย่าไปมั่วสุมกับสิ่งที่มันไม่ดีครับ นำแต่สิ่งดีๆเข้า
แอดเคยเล่น อดีตของแอดที่ผ่านมาก็เจอแต่เรื่องในสิ่งไม่ดีมาก็เคยผ่านมาใช่ไหม
ครับผม
มานะฮะ
ก็สิ่งที่ไม่ดีก็ผมก็ผ่านมาแล้วผมก็ต้องตั้งใจอยู่กับอาจารย์จอนนี่นะครับ ก็ดูแลดีครับ
ครับ
ไม่ว่าเรื่องอาหารการกินหรือว่าเงินทองครับ
ที่อยู่อาศัย
ครับผมก็ดูแลดีครับผม
แอด เคยเล่นยาบ่
เคยผ่านมาเหมือนกันครับผม
ผ่านมากันเหมือนกันเป็นผู้เสพหรือผู้ค้า
ครับ เป็นผู้เสพครับผม
แล้วเป็นผู้เสพเนาะ
ครับ
พอสมมติว่าพอติดยาแล้วทีนี้ก็หลงผิดไปทำความผิดประเภทอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เลยเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็
มาเพราะปัญหาหลักก็คือเริ่มต้นจากยาเสพติดใช่ไหม
ครับผม
ก็ฝากไปเตือนน้องๆหน่อยที่กำลังหลงผิดหน่อยว่า
ครับ ก็ขอให้ทุกคนก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดครับผม
เลิกได้ก็เลิก มา
ถ้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วไม่มีทางออกได้ครับมัน
อ่า
หนักมากครับ
อ่า
ไอ้พวกยาเสพติด แล้วก็พวกสิ่งของมึนเมาทุกอย่างครับ
อ่า
ที่ทำให้พวกเราหลงไหลแล้วก็ มัวลุ่มหลงกับสิ่งที่มันเป็นแค่ความฝันครับแต่มันไม่ใช่ความจริงครับ
อ่า อ่านี่คือคำแนะนำดีๆอ่า
ความจริงก็คือการทำงาน นะครับ
อ่า
ออกกำลังกายทานข้าว
อ่า
แล้วก็อยู่กับครอบครัวหรือว่าอยู่กับพี่น้องที่คนที่เรารักนะครับ
อ่า
แค่นั้นก็มีความสุขได้แล้วครับ
ครับสุดยอดแอดนะครับนี่คือคำแนะนำคำสอนจากผู้ที่เขาผ่านประสบการณ์ในสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ
ครับ
นะครับ ครับครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ครับ ครับครับเชิญครับยินดีต้อนรับ อ๋อเอามา
ยุ้ยยุ้ย
กล้องตัวไหนกล้องตัวไหน โอเคครับ
ถ่ายพร้อมกันเถื่อเดียวเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายแบบคู่กัน
ครับมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ครับเดินทางปลอดภัยครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับ ครับวันนักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามาทั้งวันนะครับกับบรรยากาศทุ่งนาทงผม นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ร้านอาหาร ร้านกาแฟของจังหวัดอุบลราชธานีทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบตั้งอยู่ที่อำเภอพิบูล มาถ่ายใหม่ก็ได้ครับมา ครับ <coughs> ครับขอบคุณนะครับ
หนึ่งสอง
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับ
ตอนนี้ตัดหญ้าครับผม
<coughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ มีโอกาสมาเที่ยวใหม่นะครับ
ตัดหญ้าครับผมไม่ผิดกฎหมายครับผม ครับ เพราะผมไม่ชอบ
แต่ตอนอยู่ข้างในเขาให้ตัดหญ้าสิบ่
ก็ ตัดเหมือนกันครับ
ตัดคือกันแม่นบ่
ครับผม
หน้าที่คือตอน
ก็
งานสวนงานอย่างนี้เขาก็เฮ็ดบ่
ครับมีเหตุครับทำความสะอาดนะครับผมสารแหสารหม้อ
สานแหพร้อมเอาแอดกับสานแหเป็นบ่
ครับผม สารเป็น
สานเป็นบ่
ครับ
แห พื้นหนึ่งนี่ใส่เวลาจักมื้อจังแล้ว
ใช้เวลา เดือนหนึ่งครับความเร็ว
เดือนหนึ่ง
ครับ เพราะว่าเมื่อหนึ่งก็ได้ประมาณ4 ชั่วโมงครับ ครับผม
เอาเวลาใดไปสาน
4 ชั่วโมงตอนช่วงเช้าครับ
ฮะ
เขาของงานช่วงเช้าครับ
อะไรกันนะ
เขาของงานตอนเช้าครับ
เขาของงานตอนเช้า
ครับจันทร์ฮอดศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดครับ
จันทร์ฮอดศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุด
ครับผม
อ๋อ
ไล่ตาไปเลยครับ
อิหยังกันนะ
ไล่ตาครับ
ไล่ตาบ่
ครับตาเนี่ยโอ้ยปวดตาครับ
แอดต้องอยู่ไปต้องได้อยู่กับนักโทษพวกใดเนี่ย
กับพวกไอ้
คดีประเภทใด
กับคดีพวกยาเสพติดครับ
บ่อยู่ร่วมกันบ่
ครับผม
เกี่ยวกับพวกชีวิตร่างกายได้อยู่นำบ่
อยู่ครับร่วมกันเบิดเลยครับ
ร่วมกันเบิดบ่
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าผมเป็นคดีเกี่ยวกับทรัพย์นะครับ
บ่เกี่ยวพวกคดีชิงคดีปล้นอยู่นำบ่
ครับ อยู่นำกันครับ
โทษต่ำกว่าจักปีนะอยู่นั่น
อยู่ในหันมีแต่25ครับ
25ลงมา
ครับผม25 ลงมา
อ๋อ แอดได้เป็นพ่อบ้านอยู่บ่
บ่ได้เป็นครับ
บ่ อ๋อ
ผมได้ทำงาน เกี่ยวกับสารหม้อสารแหครับกับของงาน
สาร อ๋อสานมองสานแห
ครับ ก็ ทำทุกวันครับ เรื่อยๆ
คิดว่าคือสิบ่เข้าไปอีกแล้วเนาะ
ไม่เข้าแล้วครับผิดกฎหมายสิ่งที่ผิดกฎหมายผมจะไม่ทำเลยครับ
เยี่ยม
สิ่งนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เตือนไว้นะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจด้วยครับ
สวัสดีครับ สุดยอดสุดยอดได้
ครับขอบคุณครับมาแต่อำเภอไหนเนาะ
เวลาโยประกันให้ครับ
อ๋อคือคุณขอบคุณทั้งกันไทยเนาะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ นี่นะครับ ความน่ารักของพี่น้อง นะครับกำลังใจที่มีให้กัน ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ให้กำลังใจมาเที่ยวตรงหน้าของผม นะครับพยาบาลสาวก็มาเที่ยวนะครับเนาะพาแฟนเพิ่นมา ครับขอให้น้องทั้งคู่ สมหวังในความรักเด้อไอ้จอนนี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับ เอาแอดทิ้งท้ายนะ
ครับ
สุดท้ายนี่ก็ฝากเตือนฝากสอน
ท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ เป็นคนดีนะครับ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ แค่นั้นนะครับ
โอเคแอดขอบคุณแอดหลายๆเด้อ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณแอดเช่นกันที่อยู่น้ำผม ถ้าเฮ็ดตัวดีมาก
ครับผม
ผมขอบคุณแอดมากเลยนะ
ครับ
บ่เสียใจที่รับแอดไว้บ่เสียใจที่ให้โอกาสแอด บ่เสียใจที่แบ่งปันและให้สิ่งดีๆกับแอดนะขอบคุณที่แอดมีน้ำใจให้ผมเฮ็ดตามหน้าที่แล้วก็เฮ็ดแอดก็เฮ็ดเกินหน้าที่ก็คือน้ำใจให้ผมมาโดยตลอด
ครับ
นะโอเคอย่าลืมหาข้าวหาน้ำกินเด้อ
ครับผม
มีหยังก็บอกนะติดขัดหยังบอกเด้อ
ครับผม
อ้าวครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านนี่ครับแอดนิรนามโอ้ยแอด15
ครับ
โลนะครับ บุรุษวันนั้นที่เดินทางเท้าเปล่ามา60 กิโลเมตร <coughs> มาถึงทุ่งนาของผม นะครับ กำลังใจที่มีให้กันน้ำใจที่ผมแบ่งปันให้โอกาสดีๆที่ผมมอบให้นะครับ นี่ครับ ตัวอย่างของการให้โอกาสของคนเหล่านี้นะครับเขาก็พร้อมที่จะกลับตัวเป็นคนดีหากอยู่ที่ การส่งเสริมให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับการให้กำลังใจการให้แบ่งปันการให้โอกาสนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับขอทุกท่านพบแต่ความสุข เชิญครับเชิญครับยินดีต้อนรับนะครับเชิญครับเชิญครับครับเชิญครับยินดีต้อนรับครับครับผม ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขกายสุขใจตลอดไปนะครับจากใจผมทีมงานจอนนี่นะครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับอุบลราชธานีนะครับ ขอทุกท่านพบแต่ความสุขตลอดไปนะครับสวัสดีครับ ได้เบียร์กี่ดีมอนี่ สุดยอดเลย ไม่เคยนอนกลางวันนะครับ เท่าที่สังเกตดูถูกจัดจากผมจัดเป็นหนึ่งอันดับหนึ่งนะครับของความขยันของพนักงานทั้งหมดเลยนะฮะ ครับมีหยังกะสิให้เด้อแอดเด้อมีหยังกะสิให้เบิดโตโอเฮ็ด โตให้น้ำใจผมขนาดนี้ผมก็สิเติมเต็มน้ำใจให้ขึ้น เบิ่งเอาล่ะพี่น้องเอ้ย ไผสิเชื่อว่าผู้หนึ่งที่ออกมาจากคุกมื้อนั้น คันแม่น บ่ให้โอกาสเขาเขาก็จักสิไปเฮ็ดงานจังใด แต่ผมก็ให้โอกาสเขาบางทีละครับขยันขันแข็ง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับสุดท้ายนี้กุศลที่ผมสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนับถือขอให้ท่านพบแต่ความสุขตลอดไป ร่ำรวยครับ